แม่ผัวดูถูกลูกสะใภ้ว่ามีดีแค่เกาะลูกชายกิน แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยทุกคนในห้องถึงกับช็อกจนพูดไม่ออก ผู้หญิงที่เธอเคยเหยียดหยามกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่สูงที่สุดของบริษัท แม่ผัวนั่งอยู่ในห้องรับแขกหรูหรา สายตาเต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง เธอมองลูกสะใภ้ด้วยรอยยิ้มเย็นชา กลิ่นน้ำหอมแรงลอยอบอวล เสียงแก้วไวน์กระทบโต๊ะไม้เนื้อดี แสงไฟโคมระย้าส่องประกายระยิบระยับ ผู้หญิงอย่างเธอ แม่ผัวเอ่ยเสียงแผ่วแต่คม ก็แค่เกาะลูกชายฉันกินไม่มีทางสร้างอะไรได้ด้วยตัวเอง หัวใจลูกสะใภ้เต้นแรง ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ลมหายใจขาดห้วงเล็กน้อย เธอหันไปมองรอบห้อง เห็นภาพถ่ายครอบครัวหรูหราติดผนัง เสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กตอกก้องสะท้อน ลูกสะใภ้นิ่งเงียบ สายตาของแม่ผัวจ้องราวกับกดทับ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านทั่วร่าง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของลูกสะใภ้ก็ดังขึ้น หน้าจอสว่างวาบกลางห้องเงียบ ข้อความจากเลขานุการปรากฏชัด คุณประธานค่ะเอกสารประชุมพร้อมแล้วค่ะรอเซ็นชื่อค่ะ ห้องทั้งห้องเงียบกริบ แววตาแม่ผัวแข็งค้าง ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยราวกับพูดไม่ออก ลูกสะใภ้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แสงหน้าจอสะท้อนบนดวงตาเธอ เสียงแจ้งเตือนอีกครั้งดังแทรกความเงียบ ทุกคนในห้องหันมามองเธอพร้อมกัน อากาศหนาววูบเหมือนมีลมพัดผ่าน หัวใจแม่ผัวกระตุกแรงจนแทบหลุดออกมา เธอเพิ่งตระหนักว่า เธอเพิ่งตระหนักว่า ผู้หญิงที่เธอประมาสมาตลอด ไม่ใช่เพียงแค่ลูกสะใภ้ธรรมดา แม่ผัวพยายามกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เสียงหัวใจตัวเองดังชัดจนแสบหู ลูกสะใภ้ยกแก้วน้ำขึ้นจิบ ดวงตาเรียบนิ่งแต่แฝงประกายแข็งกร้าว เสียงแก้วกระทบโต๊ะดังแกรกเหมือนมีดเฉือนใจ จริงสิคะเธอเอ่ยช้าๆ ดิฉันอาจไม่ได้พูดมาก แต่ทุกสิ่งที่คุณเห็นรอบตัวลูกชายคุณในตอนนี้มาจากบริษัทของดิฉันทั้งนั้น แม่ผัวเบิกตากว้าง มือที่ถือแก้วไวน์สั่นจนของเหลวไหวกระเพื่อม ความอุ่นของไวน์เปลี่ยนเป็นร้อนวาบราวกับไฟลวก ในหัวแม่ผัวเต็มไปด้วยเสียงก้อง คำพูดที่เคยพูดเหยียดหยามดังสะท้อนซ้ำไปมา ทุกคำเหมือนตอกย้ำให้หน้าเธอซีดขาว บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เสียงเครื่องปรับอากาศยังคงดังหึ่งหึ่ง แต่กลับเหมือนอยู่กลางความเงียบที่กดทับ ลูกสะใภ้ลุกขึ้นยืน ร่างกายสูงสง่าภายใต้แสงโคมไฟ เงาของเธอทอดยาวบนผนังห้องจนแม่ผัวขยับหนี บริษัทที่ลูกชายคุณทำงาน เธอพูดด้วยเสียงมั่นคง คือบริษัทของดิฉันและทุกการตัดสินใจของเขา ต้องผ่านมือฉัน แม่ผัวหน้าเผือด ขอบแก้วไวน์ที่ถืออยู่หล่นแตกกับพื้น เสียงกระจกแตกดังสะท้อนราวกับสายฟ้าในห้องเงียบ เลือดซึมออกมาที่ปลายนิ้วแม่ผัว กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นไวน์โชยขึ้นมา เธอสะดุ้งกับความจริงที่ปะทุเหมือนเปลวไฟตรงหน้า ลูกสะใภ้ก้าวช้าๆรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนกังวานแต่ละก้าวเหมือนค้องประกาศอำนาจแม่ผัวหายใจถี่ร่างกายแข็งทื่อไม่กล้าขยับสายตาหวาดหวั่นไหวเหมือนคนที่เพิ่งถูกเปิดโปงความลับดำมืดเธอรู้แล้วว่าเก้าอี้ที่ตัวเองเคยนั่งสูงกำลังสั่นคลอนและผู้หญิงที่เธอเคยดูถูกคือคนที่นั่งอยู่เหนือหัวเธอจริงๆแม่ผัวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนกลับด้านเสียงหัวใจเต้นแรงรัวจนแทบระเบิดอกเหงื่อเย็นไหลลงตามขมับทั้งที่อากาศในห้องเย็นเยือกลูกสะใภ้นั่งลงตรงข้ามท่าทีสงบแต่ดวงตาคมกริบเหมือนมีดความเงียบระหว่างทั้งสองหนาทึบจนแทบหายใจไม่ออกคุณเคยบอกว่าฉันไม่มีอะไรเลยเธอเอ่ยชัดถ้อยชัดคำแต่วันนี้ฉันคือคนที่กำหนดอนาคตของลูกชายคุณแม่ผัวกำแก้วที่แตกอยู่ในมือแน่นเศษแก้วบาดเนื้อจนเลือดซึมแต่เธอกลับไม่รู้สึกถึงความเจ็บมีเพียงความอับอายกัดกินจากภายในสายตาลูกสะใภ้กวาดไปรอบห้องรูปถ่ายครอบครัวที่เคยสะท้อนความภาคภูมิใจกลับกลายเป็นเพียงกรอบที่กักขังความจริงที่แม่ผัวไม่อยากยอมรับเสียงนาฬิกาโบราณดังต่อเนื่อง ติ๊กตอกแต่ละวินาทีเหมือนตอกย้ำความพ่ายแพ้แม่ผัวสูดหายใจแรงพยายามยกศักดิ์ศรีขึ้นมาเป็นเกราะสุดท้ายแต่เสียงในใจกลับสั่นเครือจนแทบแหลกสลายเธอแม่ผัวเอ่ยเสียงแหบเธอเป็นประธานจริงๆอย่างนั้นหรือลูกสะใภ้ยิ้มบางไม่ใช่ยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นยิ้มที่เต็มไปด้วยความหนักแน่นเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเพียงครั้งเดียวเสียงสายเรียกเข้าดังเลขาปรากฏผ่านลำโพงคุณประธานคะที่ประชุมผู้ถือหุ้นพร้อมแล้วทุกคนรอคุณอยู่ค่ะห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนด้วยคำประกาศนั้นแม่ผัวหน้าเสียร่างกายแข็งค้างเหมือนหุ่นไร้ชีวิตความจริงชัดเจนราวกับสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจลูกสะใภ้วางโทรศัพท์ลงเสียงดังหนักแน่นบนโต๊ะไม้เนื้อดีแววตาของเธอมองตรงไปยังแม่ผัวที่กำลังสั่นสะท้านและใช่ค่ะเธอพูดช้าๆทุกสิ่งที่คุณเคยเหยียดหยามวันนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องพึ่งพาแม่ผัวหายใจติดขัดอกกระเพื่อมแรงเหมือนคนจมน้ำสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและอับอายปะปนกันเธอไม่กล้าสบตาลูกสะใภ้อีกเพราะทุกครั้งที่มองดวงตานั้นสะท้อนเพียงความจริงที่หนีไม่ได้ความจริงที่เธอไม่อาจควบคุมอีกต่อไปบรรยากาศในห้องยังคงกดดันเงียบงันจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจที่สั่นระรัวของแม่ผัวขณะที่ลูกสะใภ้นั่งนิ่งราวกับราชินีบนบัลลังก์แม่ผัวนั่งก้มหน้าเสียงหอบหายใจหนักสลับถี่เส้นผมที่เคยจัดเรียงเรียบร้อยเริ่มหลุดลุ่ยคลอเหงื่อเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผู้หญิงที่เธอเคยมองต่ำวันนี้กลับเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างสิ้นเชิงบรรยากาศรอบห้องเปลี่ยนไป แสงโคมระย้าที่ส่องประกายหรูหรากลับกลายเป็นแสงจ้าตา กลิ่นไวน์ที่หอมหวานกลับขมปร่าในลำคอ ลูกสะใภ้เอนกายพิงพนักเก้าอี้ เสียงเล็บเคาะโต๊ะเป็นจังหวะเบาๆ แต่ละจังหวะเหมือนค้อนตอกตะปูลงในใจแม่ผัว ดิฉันไม่ได้ต้องการให้คุณยอมรับ เสียงของเธอนุ่มนวลแต่ชัดเจนและเยือกเย็น แต่ดิฉันต้องการให้คุณเข้าใจ ว่าความจริงไม่อาจเปลี่ยนด้วยคำดูถูก แม่ผัวเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความสั่นไหว ริมฝีปากขยับแต่ไร้เสียง ภาพในหัวเธอไหลย้อนกลับ วันแรกที่ลูกชายพาผู้หญิงคนนี้เข้าบ้าน วันที่เธอหัวเราะเยาะกับเสื้อผ้าเรียบง่ายและรอยยิ้มอ่อนโยน ผู้หญิงบ้านบ้านเธอเคยพูด ไม่มีวันดูแลลูกชายฉันได้ แต่ตอนนี้เสียงหัวเราะเก่าๆกลับเปลี่ยนเป็นเสียงที่ก้องสะท้อนในหัว เหมือนคำสาปที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจตัวเอง ลูกสะใภ้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เงาร่างสูงทอดยาวไปทั่วพื้นห้องหินอ่อน สายตาของเธอเยือกเย็นจนแม่ผัวต้องเบือนหน้าหนี เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังชัด เก้าหนึ่งสองสาม แต่ละก้าวยิ่งทำให้แม่ผัวรู้สึกเหมือนถูกกดให้จมลึกลง เธอยื่นมือไปหยิบเอกสารจากกระเป๋าหนัง แฟ้มสีดำถูกวางลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกก้องชัดเจนในห้องเงียบ นี่คือรายงานการเงินของบริษัท เธอเอ่ยพลางดันแฟ้มไปตรงหน้าแม่ผัว ลูกชายคุณเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพราะผลงานที่ฉันมอบหมายให้เขา แม่ผัวมองแฟ้มด้วยดวงตาเลื่อนลอย ปลายนิ้วเปื้อนเลือดค่อยๆเปิดเอกสารทีละหน้า ตัวเลขกำไรและตราประทับคำว่าอนุมัติทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ความจริงหนักหน่วงทับลงกลางอก เธอรู้แล้วว่าอำนาจที่เธอเคยภาคภูมิใจกำลังถูกลบเลือนจนไม่เหลือเค้าเดิม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอปรากฏข้อความใหม่ คุณประธานคะคณะกรรมการรออยู่ห้องประชุมใหญ่ค่ะ ลูกสะใภ้กวาดตามองแม่ผัวเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏบนใบหน้า เธอหยิบกระเป๋าแล้วหันหลังเดินออกไป เสียงประตูเปิดออก แสงจากโถงทางเดินด้านนอกสาดเข้ามาในห้องที่ยังคงอบอวลด้วยความเงียบอึดอัด แม่ผัวนั่งแข็งอยู่กับเก้าอี้ราวกับถูกผูกมัดด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ในหัวเธอยังมีเสียงเดียวสะท้อนก้อง เสียงที่ย้ำซ้ำๆว่า ลูกสะใภ้ที่เธอเคยดูถูกกำลังกลายเป็นผู้หญิงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงอีกต่อไป แม่ผัวยังคงนั่งนิ่ง มือสั่นเทาจับขอบโต๊ะไว้แน่น ดวงตาเหม่อมองไปยังประตูที่ปิดลงอย่างเงียบงัน เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในห้องที่ไร้แสง แม้โคมระย้าจะยังส่องประกาย แต่กลับให้ความรู้สึกมืดมนและกดดัน เสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้า ติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ละวินาทีคือการตอกย้ำความพ่ายแพ้ที่ไม่อาจหลีกหนี แม่ผัวเอนหลังพิงเก้าอี้ ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามา หัวใจที่เคยแข็งกร้าวกลับอ่อนแรงเหมือนแก้วบางที่พร้อมจะแตกสลาย เธอนึกถึงลูกชาย ใบหน้าของเขาที่เคยพึ่งพาอ้อมกอดแม่ วันนี้กลับหันไปยืนข้างภรรยา และเชื่อฟังผู้หญิงที่เธอเคยตราหน้าว่าไร้ค่า ภาพเหล่านั้นกัดกินจิตใจจนแทบขาดอากาศหายใจ เธอได้ยินเสียงตัวเองในอดีต เสียงที่พูดอย่างเย่อหยิ่งว่า ไม่มีวันให้ยายบ้านนอกนั่นมาสั่งสอนฉันได้ แต่บัดนี้ประโยคเดิมกลับสะท้อนย้อนคืนอย่างเจ็บแสบ แม่ผัวลุกขึ้นยืน ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด เธอก้าวไปที่หน้าต่างห้องรับแขก ม่านผ้ารูปลิวไหวจากแรงลมแผ่วเบา แสงเมืองยามค่ำคืนทอประกายอยู่ไกลลิบ รถยนต์บนถนนวิ่งไปมาเหมือนเส้นเลือดของมหานคร แต่สำหรับเธอกลับเป็นเพียงภาพพร่าเลือนในม่านน้ำตา หัวใจเธอเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความหยิ่งที่ยังคงเหลือปะทะกับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ ความเงียบของห้องเหมือนเสียงหัวเราะเยาะที่ก้องสะท้อนจากกำแพงสี่ด้าน ในอกเธอร้อนวูบ ความโกรธความอับอายและความเจ็บปวดถาโถม เธอกัดฟันแน่นจนเลือดซึมออกมาตามไรฟัน ไม่ฉันจะไม่แพ้ เสียงกระซิบของเธอดังท่ามกลางความมืด แต่กลับสั่นเครือจนแทบไม่ได้ยินเอง แม่ผัวหันกลับไปที่โต๊ะ แฟ้มรายงานการเงินยังวางอยู่ ตราประทับอนุมัติสีแดงเข้มเหมือนตราประกาศความพ่ายแพ้ของเธอ เธอยื่นมือไปแตะ ปลายนิ้วสั่นระริกเหมือนกลัวไฟร้อน ความจริงในหน้านั้นคือสิ่งที่เธอไม่อาจฉีกทิ้งหรือทำลายได้ เสียงในหัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะของคนในสังคม เสียงกระซิบซุบซิบว่า แม่ผัวถูกลูกสะใภ้หักหน้า เสียงเหล่านั้นประสานกันจนแทบทำให้เธอเสียสติ แม่ผัวทรุดนั่งลงกับพื้น มือกุมศีรษะ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ความมืดในใจขยายตัว กลืนกินศักดิ์ศรีที่เคยหวงแหน เหลือเพียงร่างที่สั่นเทาและหัวใจที่แตกสลายช้าๆ แต่ในความเงียบนั้นเอง ประกายของความคิดใหม่แวบผ่านเข้ามา บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความมืดมนยิ่งกว่าเดิม เธอเริ่มคิดว่า หากลูกสะใภ้คืออำนาจ หากลูกสะใภ้คือสิ่งที่ยกตัวเองขึ้นสูง งั้นก็ต้องมีวิธีที่จะฉุดเธอลงมาให้ตกต่ำอีกครั้ง แม่ผัวนั่งกอดเข่าอยู่กับพื้น แสงโคมไฟส่องลงมาบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตา หัวใจเต้นถี่รัวเหมือนกลองศึกที่ไม่มีวันหยุด ความอับอายกัดกินจนแทบขาดอากาศหายใจ แต่ในความมืดมิดนั้นความคิดที่บิดเบี้ยวเริ่มก่อร่าง เหมือนเงาดำเลื้อยคลานเข้ามาปกคลุมหัวใจ เธออาจเป็นประธานบริษัท แม่ผัวพึมพำกับตัวเอง แต่เธอก็ยังเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง มีเลือดเนื้อมีจุดอ่อน เธอค่อยๆลุกขึ้นยืน ดวงตาที่เคยสั่นไหวกลับเริ่มแข็งกร้าว รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนริมฝีปากราวกับซ่อนความลับอันมืดมิด เสียงรองเท้าส้นสูงของลูกสะใภ้ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำ ทุกก้าวที่จากไปเหมือนการทิ่มแทงศักดิ์ศรี แต่แทนที่จะสลายไปมันกลับกลายเป็นไฟโหมเผาในอก แม่ผัวก้าวไปที่โต๊ะ มองแฟ้มรายงานการเงินที่วางนิ่งอยู่ ตัวเลขและตราประทับอนุมัติยิ่งทำให้เลือดในกายเดือดพล่าน เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะแห้งแล้งและแฝงด้วยความคลุ้มคลั่ง ห้องที่เงียบงันเหมือนสั่นสะเทือนตามเสียงนั้น ถ้าเธอสูงส่งนัก ฉันก็จะฉุดเธอลงมา คำพูดหลุดออกมาจากริมฝีปากด้วยเสียงเย็นเยียบ ไม่มีใคร ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะมายืนเหนือฉันได้แม่ผัวหันไปมองรูปถ่ายครอบครัวบนผนัง ภาพลูกชายยืนคู่กับภรรยา รอยยิ้มของทั้งสองสดใส แต่สำหรับเธอมันกลับกลายเป็นภาพที่น่าขยะแขยง เธอเดินเข้าไปใกล้ ปลายนิ้วแตะลงบนใบหน้าของลูกสะใภ้ในรูป แรงกดหนักขึ้นจนกรอบรูปเอียงไปข้างหนึ่ง ลูกชาย เขาคือสายใยของฉัน เธอพูดช้าๆ และถ้าเธอกำลังใช้เขาเป็นสะพานก้าวขึ้นสูง ฉันจะทำลายสะพานนั้นเสีย สายลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามา ม่านสีทองสะบัดไหวเหมือนเสียงกระซิบสนับสนุนความคิดมืดดำ เธอหายใจแรงขึ้นร่างกายสั่นด้วยความตื่นเต้นและโกรธเกรี้ยว แม่ผัวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วกดเบอร์ที่เธอจำได้ขึ้นใจ เสียงสัญญาณดังยาวเป็นจังหวะ จนกระทั่งมีเสียงผู้ชายทุ้มต่ำรับสาย ฉันมีเรื่องจะให้แกทำ น้ำเสียงของเธอราบเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน มันเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือทุกคน เธอเงียบไปครู่หนึ่ง แววตาแข็งกร้าวส่องประกายเย็นเฉียบ เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังเล็งเหยื่อในเงามืด คราวนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหัวเราะได้อีก เสียงนั้นดังลอดออกมาเบาๆ แต่กลับเย็นยะเยือกจนบรรยากาศรอบห้องหนาวสถาน แม่ผัววางสาย ความมืดในหัวใจขยายตัวเต็มที่ ในห้องรับแขกหรูหราไม่เหลือร่องรอยของความสงบอีกต่อไป เหลือเพียงเงาของการแก้แค้นที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เช้าวันถัดมา ห้องประชุมใหญ่ของบริษัทเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด แสงไฟสีขาวส่องลงบนโต๊ะกระจกยาว ผู้ถือหุ้นและคณะกรรมการนั่งเรียงรายอย่างเคร่งขรึม ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาด้วยท่าทีสง่างาม สายตาทุกคู่จับจ้อง เสียงเก้าอี้เลื่อนดังพร้อมกันราวกับยอมรับในอำนาจของเธอ แต่ในเงามืดด้านหลังห้อง แม่ผัวนั่งนิ่งอยู่เงียบๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่เดือดพล่าน เธอคิดถึงแผนการเมื่อคืน คิดถึงคำสั่งที่หลุดจากปากไป แต่พอได้เห็นลูกชายเดินเคียงข้างภรรยา รอยยิ้มจริงใจของเขากลับทิ่มแทงหัวใจแม่ เขาดูมีความสุข มีความมั่นคงที่ไม่เคยมีมาก่อน และทั้งหมดนั้นมาจากผู้หญิงที่เธอเคยดูถูก แม่ผัวหลับตาลง เสียงในใจดังชัด ความเกลียดชังปะทะกับความรักที่มีต่อลูกชาย เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว ร่างกายสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจกลับค่อยๆเบาลง เธอลุกขึ้นยืนกลางห้องประชุม สายตาทุกคู่หันมามอง บรรยากาศตึงเครียดหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกขัง ฉันเสียงแม่ผัวสั่นไหว ฉันเคยผิด เคยดูถูกและเคยไม่ยอมรับเธอ ลูกสะใภ้เงียบ ดวงตานิ่งสงบมองตรงไปที่เธอ แต่วันนี้แม่ผัวเอ่ยต่อ ฉันเห็นแล้วว่าเธอทำให้ลูกชายฉันมีความสุขจริงๆ ความเงียบโอบล้อมห้องประชุม จนกระทั่งเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้น ตามด้วยเสียงอื่นๆต่อเนื่อง แม่ผัวก้มศีรษะช้าๆ เป็นครั้งแรกที่เธอยอมลดทิฐิลง น้ำตาไหลอาบแก้มแต่หัวใจกลับโล่งสบาย ลูกสะใภ้เดินเข้ามา เธอยื่นมือออกไป แม่ผัวมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปจับ สัมผัสนั้นอบอุ่น เหมือนสะพานใหม่ที่เชื่อมใจทั้งสอง สะพานที่ครั้งหนึ่งแม่ผัวเคยคิดจะทำลาย แสงแดดยามสายส่องลอดกระจกเข้ามา ห้องที่เคยเย็นเยือกกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด และเรื่องราวที่เริ่มจากความดูถูก ได้สิ้นสุดลงด้วยการยอมรับและความเข้าใจ